Gold Maker สัญญาณเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าออเดอร์ตามกันนะคะสัญญาณ Gold Maker มาปุ๊บเมื่อสักครู่นี้ให้ buy ใช่ไหมคะ เราก็แค่กดเข้าออเดอร์ TP 2นะ ก็ประมาณ 400 จุดนะคะ อ่ะเราตั้ง TP กัน 3033โดยประมาณ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกำไรไหมนะคะบวกแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่สดๆ real ๆเลยนะ ไม่ได้มีการตัดต่อนะจ๊ะทุกคน บวกไปแล้วนะ1,000เหรียญแล้วนะ แต่สำคัญก็คือมี breakout สัญญาณมาจาก Gold Maker นะคะ ก็คือเป็นสัญญาณตัวนี้ สัญญาณล่าสุดใน Telegram ให้ buy เห็นไหมเราก็แค่มาเข้าออเดอร์เลยค่ะ ไม่ได้มีค่ายากอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ตั้ง SL ตั้ง TP เราเวลาทำงานนะคะอ่ะเรามาดูนิดนึงว่า SL เท่าไหร่ 3020 นะ 3020 ประมาณนี้ เข้าปุ๊บตกปั๊บ เข้าปั๊บปั๊บบวกปุ๊บปุ๊บเออ นี่ Gold Maker ไม่ได้เฝ้ากราฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าชุดนี้นะคะ เราจะเก็บกำไรกันที่เท่าไหร่ยังไปไม่ถึงไหนเลย เข้าออเดอร์ไปเมื่อกี้เข้าปุ๊บบวกปั๊บนี่ 2,600 เหรียญแล้วค่ะทุกคน วันนี้กำไรไป 27,000 เหรียญแล้วนะ เมื่อเช้าแค่ช็อตเช้าช็อตเดียวเลยนะคะ ก็คือตื่นนอนมาแบบงัวเงียมากๆนะคะ แล้วก็กดตาม Gold Maker แล้ว3,000แล้วจ้า100,000แล้วนะ โอ้ย นี่นี่นี่เก็บดีกว่า เก็บดีกว่า เก็บดีกว่าแสนกว่า 5 4 3ปุ๊บยกชุดทั้งหมดเรียบร้อย เก็บกำไรเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ล้านแล้วจ้า จากสัญญาณ Gold Maker ค่ะ แค่นี้จริงๆทุกคน